ก่อนอื่นก็ต้องขอพูดถึงสมาชิก BNK48 รุ่นที่ สอง ด้วยนะครับ เนื่องจากช่วงเวลาที่ทำคลิปนี้นะฮะก็อยู่ในช่วงที่ BNK รุ่น สอง ก็หมดสัญญาแล้วนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ทุกคนนะฮะใน BNK รุ่น สอง ที่อยู่ด้วยกันมาร่วมต่อสู้ด้วยกันมานะฮะตลอด หก ปี ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ได้เจอเส้นทางที่ตัวเองชอบนะฮะ ได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักสำหรับบางคนนะฮะเราก็อาจจะมีโอกาสได้เจอกันในบทบาทอื่นนะฮะ หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไร BNK รุ่น สอง ทุกๆคนนะครับ ก็จะอยู่ในความทรงจำของผมแล้วก็จะอยู่ในใจผมตลอดไปนะฮะ และหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะเป็นความท้าทายของทาง BNK48 แล้วนะครับว่าเมื่อ BNK48 ไม่มีรุ่นที่ สอง แล้วเนี่ยจะยังรักษาความนิยมของวงได้อย่างไรต่อไป โดยเฉพาะในเรื่องของการทำผลงานนะฮะ และผลงานหลักๆที่เราจะต้องพูดถึงก็คือผลงานเพลงเพราะการที่วงจะไปต่อได้ การที่วงจะอยู่ได้นะครับ ยังไงผลงานเพลงก็ถือว่าเป็นผลงานหลักที่สำคัญนะฮะ ยังไงก็ต้องใส่ใจกับเรื่องเพลงเป็นหลัก และจากที่ผ่านๆมาในทาง BNK48 ก็เคยทำผลงานเพลงมาแล้วหลายรูปแบบด้วยกัน แต่แน่นอนว่าทาง BNK48 เนี่ยยังไงก็ซื้อแฟรนไชส์มาจาก สี่สิบแปด กรุ๊ปของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ดังนั้นการทำเพลงหลักๆเนี่ยก็ต้องมาจากเพลงของทาง สี่สิบแปด โดยตรง แล้วก็เอามาแปลเป็นภาษาไทย ดังนั้นเนี่ยในการมาของ BNK48 ช่วงแรกๆเนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ในการทำเพลงเราไม่ต้องไปดีไซน์อะไรเองมากมายนะฮะ เราก็แค่เอาเพลงจากทางญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็มาดูว่าเนื้อไทยเราจะใช้เป็นคำแบบไหนที่มันจะเข้ากับตัวภาษาเข้ากับตัวเนื้อหา เรามีเพลงอะไรจากทาง สี่สิบแปด นะฮะ เราก็ไปค้นดูว่าเพลงอะไรน่าสนใจก็เอามาออกเป็นซิงเกิลต่างๆ ซึ่งเราก็ทำมาโดยปกตินะฮะ ก็ทำมาหลายซิงเกิลต่อเนื่องเลยในช่วงแรกๆนะฮะ แต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งที่วงก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆนะฮะ ก็เลยมีการแตกลายธุรกิจนะครับ แล้วก็ผลงานที่เด่นๆเลยก็คือผลงานการแสดงนะก็จะเริ่มมีเข้ามาในยุคต่อมานะครับ พอเข้าสู่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมานะฮะ ก็จะเริ่มจริงจังกับเรื่องผลงานการแสดงนะครับ และก็จะมีเพลงรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับ ตอนนั้นทาง BNK48 ก็เคยมีการก่อตั้ง BNK48 Film นะครับ ก่อตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับผลงานการแสดงนะฮะ แล้วก็ในยุคหลังๆก็เปลี่ยนชื่อเป็น I am Film ก็จะมีภาพยนตร์อย่าง Where We Belong ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีเพลงประกอบภาพยนตร์ Let You Go ที่ไปบรรจุในซิงเกิลที่ หก นะครับ นั่นก็ถือว่าเป็น Original Song ครั้งแรกด้วยของทาง BNK48 ฮะ เป็นเพลงรูปแบบใหม่ที่ไม่ได้แปลมาจากทางญี่ปุ่นนะฮะ แต่ว่าสามารถนำไปบรรจุในซิงเกิลได้ และในผลงานต่อมานะฮะ อย่างการทำเพลงอัลบั้มก็จะเริ่มมีเพลงประเภทเพลงโฆษณาเข้ามา อันนี้ก็เป็น Original เหมือนกัน แล้วก็ทำเพื่อขายให้กับทางสปอนเซอร์นะครับ ก็เลยมีการทำเพลงโฆษณาขึ้นมา ก็จะเป็นเพลงอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็จะมีผลงานต่อมาเรื่อยๆนะฮะที่เป็น Original Song นะครับ ไม่ว่าจะเป็น It's Life It's Me สายซับมปรอย่างเงี้ยในช่วงซิงเกิลเจ็ดก็มีอีกเยอะเลย ก็จะเป็นเพลงประเภท โอ เอส ที นะฮะประกอบซีรีส์ภาพยนตร์อะไรไป มีเพลงแนวอีสานด้วยนะก็ช่วงไทยบ้าน เอ็กซ์ BNK48 ก็จะมีเพลงแนวอีสานลูกทุ่งสนุ สนุกนะฮะก็มีทั้งโดนดีดงอย่างเงี้ยมีจากใจผู้สาวคนนี้นะฮะก็เป็นเพลงที่ทำยอดวิวได้สูงและช่วงหลังๆเนี่ย BNK ก็เลยเอาความสำเร็จตรงนั้นเนี่ยมาต่อยอดนะครับมาทำผลงานต่ออย่างภาพยนตร์ผ้าผีบอกก็จะมีเพลงอื่นๆตามมาหรือการทำ unit Era นะครับก็จะเป็นการต่อยอดความสำเร็จจากโดดดีดงนะฮะในตอนนั้นก็เป็นเพลงแนวใหม่อีกแหละต่อมานะครับก็เริ่มทำเพลงหลักที่เป็น Original แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเพลง T-Pop ด้วยนะฮะอย่างซิงเกิลที่สิบ ดีอะนะครับก็เป็น Original ที่นำมาเป็นซิงเกิลเลยนะฮะอยู่ในเพลงหลักเลยเอาจริงๆตอนนั้นก็ถือว่าเป็นการฉีกขนบธรรมเนียมไปแล้วระดับหนึ่งนะฮะมีการทำเพลงหลักที่ไม่ได้แปลมาจากทางญี่ปุ่นนะครับและในยุคต่อมาอีกก็เป็น Original Song แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ T-Pop และก็กลับมาทำเป็นสไตล์ไอดอลญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมนะฮะก็คือเพลง Believers นั่นเองนะฮะในซิงเกิลที่ สิบสอง ก็มีการไปถ่ายทำกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็เป็นเพลงจากซิงเกิลเลือกตั้งด้วยนะครับจะเห็นว่าทางวงก็ทำเพลงมาหลายรูปแบบนะฮะแต่ยังไม่จบนะครับก็ยังมีรูปแบบใหม่ๆอีกมาถึงในยุคของซิงเกิลที่ สิบสี่ ก็มีการทำ Original Song อีกครั้งหนึ่งนะฮะส่งท้ายให้กับเฌอปรางนะครับเพลงสัญญานะนั่นเองนะครับโดยเพลงสัญญานะเนี่ยก็เป็นเพลงสไตล์ J-Pop ครับผสมกับความเป็น Marching Band หรือว่าวงโยธวาทิตนะครับก็เป็นจังหวะสนุกๆนะฮะที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเพลงดีมากๆเพลงหนึ่งเลยนะฮะในช่วงยุคใหม่ของ BNK48 นะครับแล้วก็มาจนถึงยุคปัจจุบันนะครับก็มีซิงเกิลที่ สิบหกนะฮะและเพลงหลักก็คือ Kiss Me ให้ฉันได้รู้นะครับอันนี้เราก็เห็นมาตั้งแต่ประกาศงานเลือกตั้งและว่าจะมีการทำเพลงแนวใหม่นะฮะมีโปรดิวเซอร์จากทาง JYP มาทำเพลงให้นะฮะก็คือคุณลีแฮซอนนะครับมาทำเพลงให้ซึ่งกระบวนการในการทำเพลงเนี่ยก็คือผสมผสานสามชาติเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นแล้วก็ไทยนะครับผสมผสานกันชัดเจนเลยว่าสไตล์เพลงเนี่ยมันก็มาแบบเกาหลีจ๋าๆเลยนะก็พูดได้เลยว่าเป็นเพลงสไตล์ K-pop ดีๆนี่เองนะแต่ว่าเอามาร้องเป็นภาษาไทยเฉยๆก็ถือว่าเป็นการฉีกขนบธรรมเนียมกันอีกขั้นหนึ่งนะเพราะว่าไม่มีความเป็นญี่ปุ่นเหลือเลยนะครับซึ่งความน่าสนใจในซิงเกิลที่ สิบหก นี้นะฮะเราก็จะมีทั้งเพลงหลักแล้วก็เพลงรองซึ่งทั้งสามเพลงนี้นะครับเป็นเพลงแนวใหม่ทั้งสามเพลงเลยนะฮะทั้งเพลงของ senbatsu ของ Under Girls และก็ Next Girl นะครับคือแนวเพลงแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพลงรองของ Under Girls นะครับ Dare no Koto wo Ichiban Aishiteru ที่หนึ่งตรงนั้นเป็นฉันได้ไหมนะฮะก็เป็นเพลงสไตล์ สี่สิบหก นะฮะก็เป็นวงในเครือ สี่สิบหก คือดั้งเดิมเนี่ยเราก็เคยคุยกันไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องที่มาของเพลงนะฮะดั้งเดิมเนี่ยเขาทำร่วมกันระหว่าง สี่สิบแปด ฝั่งญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็เครือ สี่สิบหก และเพลงสไตล์ สี่สิบหก เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นขั้วตรงข้ามของฝั่ง สี่สิบแปด เลยก็ว่าได้นะฮะก็คือฝั่ง สี่สิบหก เนี่ยเขาจะเน้นอารมณ์เพลงที่มีความหนักแน่นกว่านะฮะ inner เขาจะเยอะกว่ามากๆไม่ค่อยขายความน่ารักสดใสตามแบบฉบับของ สี่สิบแปด เพลงนี้เนี่ยทำให้แฟนคลับไอดอลญี่ปุ่นขนาดแท้นะฮะรู้สึกชอบมากๆนะครับรู้สึกว่ามาตรฐานเพลงเนี่ยมันสู้เพลง River ได้เลยอะและ performance ของน้องๆแต่ละคนก็ถือว่าทำออกมาได้ดีจริงๆต่อไปนะครับเพลงรองของ Next Girl Kurumito Dialogue นะครับแล้วต้องทำยังไงล่ะเพลงนี้ก็เป็นเพลงแนวอิเล็กทรอนิกส์ช่วง ยุค สองพัน ต้นๆนะครับ อันนี้จากข้อมูลเขาบอกอย่างนั้นนะ ถ้าเราไปดูของ Original เพลงนี้ก็ดูจะไม่มีอะไรนะ ถ้าไปดู MV นะครับ การนำเสนอก็ดูงันๆใช่ไหมแต่พอฝั่ง BNK เอามาทำเนี่ยก็ถือว่านำเสนอแบบฉีกไปจากต้นฉบับเลยนะฮะนำเสนอได้ดีมากน้องๆสวยมากนะครับ สถานที่ก็ดีนะครับ costume ก็ดี แต่ถ้าถามว่าเพลงทั้ง สาม เพลงเนี่ยเพลงไหนคนชอบมากกว่ากัน อันนี้ถ้าเราจะวัดกัน ถ้าเราจะเทียบกันเราจะดูจากอะไร เราจะดูจากยอดวิวได้ไหมคือทั้ง สาม เพลงเนี่ยมันก็ลงกันคนละเวลานะครับ มันจะเทียบยังไงใช่ไหมเราอาจจะต้องดูว่าแต่ละเพลงอ่ะได้ สองแสน วิวใช้เวลาไปกี่วันอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็อาจจะเทียบได้ว่าเพลงไหนคนชอบเยอะกว่านะฮะอันไหนยอดวิวขึ้นเร็วกว่าคนก็ชอบเยอะกว่า แต่ว่าตามหลักจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเป็นซิงเกิล จี อี นะครับยังไงเพลงหลักก็ต้องได้รับความสนใจมากกว่าเพลงรองอยู่แล้วนะครับยอดวิวที่ผ่านๆมาถ้าเกิดเทียบกันนะฮะลองไปย้อนดูพวกซิงเกิล จี อี นะฮะยังไงเพลงหลักยอดวิวก็ยังคงเยอะกว่า การให้ความสนใจของแฟนคลับนะฮะคุณสามารถดูจากจำนวนคอมเมนต์ก็ได้นะฮะก็จะเห็นว่าจำนวนคอมเมนต์เนี่ยเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะฮะแล้วก็การฟังเพลงของแฟนคลับเนี่ยเชื่อว่าหลายๆ คนก็เลือกฟังเพลงจากการที่มีโอชิเราอยู่ในเพลงนั้นหรือเปล่านะถ้าเกิดมีโอชิมีคามิเราอยู่ใน MV อย่างเงี้ยมันก็จะจูงใจให้แฟนคลับเนี่ยอยากจะเข้าไปดูเพลงนั้นอยู่แล้วเป็นปกติ แต่ว่าเท่าที่ผมไปเจอมาหลายความคิดเห็นนะฮะก็มีคนที่เขาบอกว่าชอบเพลงของ Under Girl มากกว่านะครับรองลงมาก็เป็นเพลง Next Girl อย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเก็บ Kiss Me ไว้สุดท้ายเลยนะฮะอ้าวถามว่าทำไมล่ะ อาจจะเกี่ยวกับ member ที่อยู่ในเพลงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่า senbatsu เพลง Kiss Me เนี่ยก็มี member ที่ความนิยมเยอะนะฮะหลายคนด้วยนะฮะยังไงแฟนคลับก็ต้องให้ความสนใจโอชิตัวเองอยู่แล้วเป็นธรรมดา แต่เราก็ไปเจอคอมเมนต์มาเยอะครับที่บอกว่าเพลงรองของ Undergirl เนี่ยดีกว่า เพราะว่ามันเป็นเพลงที่รักษาความเป็น J-pop ได้ดีมากๆนะครับมันยังคงความเป็น J-pop อยู่ แฟนๆที่ตาม สี่สิบแปด บ้านเราหลายๆคนเนี่ยก็แน่นอนแหละได้รับวัฒนธรรมมาจากวงดั้งเดิมนะฮะคือเรามาตาม สี่สิบแปด บ้านเราเพราะว่าก็เป็นแฟนคลับฝั่งญี่ปุ่นมาก่อนนะฮะเชื่อว่ามีหลายคน และเพลงนี้เนี่ยก็เป็นเพลงที่ performance ดีนะฮะไม่ได้ขายความน่ารักเพียงอย่างเดียว คนก็เลยมองว่าเฮ้ย BNK อ่ะเอาจริงๆนะคุณควรจะต้องทำเพลงแบบนี้ออกมาเยอะๆ เพราะว่าเพลงรูปแบบเนี้ยมันสามารถดึงศักยภาพของตัวน้องๆ ได้มากกว่าเพลงแบบอื่นนะฮะแล้วก็ใครที่ดูเข้ากับเพลงมากสุดนะฮะดู inner ใช้ได้นะฮะดูจริงจังกับเพลงอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะดันให้น้องคนนี้เขาเป็นเซนเตอร์ไปเลยในเพลงหน้านะครับ แล้วเพลง Kiss Me ล่ะ จริงๆ คนก็ชอบเยอะเหมือนกันนะครับ และจะเห็นว่าทางวงเนี่ยก็ผลักดันเพลง Kiss Me พอสมควรนะฮะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพลงหลักด้วยแหละ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของกิจกรรม cover dance เข้ามาด้วยนะฮะ อาจจะต้องผลักดันเป็นพิเศษ แต่ว่าเราก็จะเห็นคอนเทนต์รูปแบบวิดีโอสั้นนะฮะจากทางศิลปินดาราคนอื่นๆ ในวงการบันเทิง หรือว่า วงการ T-Pop อย่างเงี้ยก็มาร่วมเต้นกับ BNK48 ก็เยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะหรือบางทีอาจจะเป็นคนดังหรือแฟนคลับทั่วไปนะก็มาอัดวิดีโอสั้นมาเต้น cover อะไรกันเป็นปกตินะฮะไม่ได้เต้นเพื่อการประกวดนะฮะแล้วก็เต้นของเราคนเดียวนี่แหละมาร่วมสนุกกับเพลง Kiss Me เนี่ยก็เห็นกันหลายคนนะครับและที่น่าสนใจก็คือว่าเพลงนี้เนี่ยที่ได้มีการเอาไปโชว์ในคอนเสิร์ตรวมนะฮะอาจจะเป็นคอนเสิร์ตรวมของเจ้าอื่น ซึ่งเราเป็นแขกรับเชิญนะฮะเราไม่ใช่เจ้าภาพ เราไปเป็นแขกรับเชิญของคอนเสิร์ตเจ้าอื่นอย่างเงี้ยก็มีแฟนคลับที่เขาไปงานคอนเสิร์ตแล้วก็ได้ฟังเพลง Kiss Me แล้วก็ได้ดูโชว์ของน้องๆ แล้วรู้สึกชอบรู้สึกติดหูนะฮะก็กลับมาหาฟังว่าเฮ้ยเพลงนี้เพลง Kiss Me เป็นอย่างนี้นี่เองเป็นของ BNK ใช่ไหมก็มา search ดูมาหาฟังว่าเพลงต้นฉบับมันอยู่ไหนอะไรเงี้ยและ member ที่เป็น senbatsu แต่ละคนนะครับก็เต้นได้แข็งแรงนะครับบริหารร่างกายได้ดีมากๆนะฮะก็ถือว่าทำให้แฟนคลับที่ตามเนี่ยรู้สึกภูมิใจในโอชิของเรานะฮะแล้วบางทีก็อาจจะโดนตกเพิ่มก็ได้เพราะว่ามันเป็นเพลงแนวใหม่การเต้นสไตล์แบบนี้อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับรวมไปถึง costume ด้วยก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะทำให้เราโดนน้องๆในเพลงเนี่ยตกเพิ่ม และแนวเพลงเนี่ยทุกคนก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันเน้นจังหวะสนุกนะครับมันเน้นเร็วนะครับมันเน้นตลาด mass อยู่แล้วนะครับเพลงแบบนี้เรียกได้ว่ามันเป็นแนวเพลงที่คนไทยคุ้นเคยนะครับคือถ้าคุณทำเพลงแบบเนี้ยมันขายง่ายแน่นอนนะครับเพราะว่าคนไทยก็ชอบอะไรแนวๆนี้นะครับแต่พอเห็นว่าเป็น BNK เท่านั้นแหละนะครับอะไรอะไรมันก็ดูยากไปหมด และโดยปกติแล้วนะครับเพลงหลักของ BNK48 เนี่ยก็ต้องเน้นเพลงแปลอยู่แล้วเป็นธรรมดาใช่ไหมฮะแต่ว่ายุคหลังๆเนี่ยทางญี่ปุ่นก็อาจจะให้อิสระกับทางต้นสังกัดมากขึ้น เราก็เลยสามารถเห็นผลงาน BNK48 ที่เป็น Original Song ได้ในหลายๆซิงเกิลนะครับในอนาคตต่อจากนี้เราก็อาจจะเห็นที่เป็น Original Song มากขึ้นก็ได้นะครับก็เลยเดาไม่ถูกเหมือนกันว่าซิงเกิลต่อๆไปนะครับทางวงเขาจะอยากทำเพลงแบบไหนใช่ไหมแต่เชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่เป็นแฟนคลับก็คุยกันแหละว่าเฮ้ยยังไงซิงเกิลหน้าเนี่ยก็ต้องเป็นเพลงแปลแล้วล่ะเพราะว่าเราทำ original ไปแล้วไงมันก็ต้องสลับกันบ้างเพราะแฟนๆสี่สิบแปดที่ตามอยู่เนี่ยก็คงจะลุ้นว่าเฮ้ยมีเพลงอะไรในดวงใจของเรานะฮะอยู่ฝั่งต้นฉบับแล้วก็อยากจะให้ BNK เนี่ยเอามาทำบ้างนะฮะก็มีหลายเพลงที่น่าสนใจคือบางคนก็ทายกันแหละว่าซิงต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นเพลงที่เน้นถ่ายบรรยากาศแบบเล่นใหญ่นะเป็นมุมสูงหรือว่าถ่ายแบบหลายๆคนอะถ่ายไกลๆอะไรเงี้ยแล้วก็เน้นแสงภาพ MV สวยๆนะครับก็มีหลายเพลงที่น่าสนใจนะอาจจะหยิบมาจาก เอ เค บี นั่นแหละแต่บอกเลยว่าซิงเกิลต่อไปนะครับอาจจะไม่ใช่เฉพาะซิงเกิลสิบเจ็ดนะอาจจะเป็นซิงเกิลต่อๆไปอีกก็มีแนวเพลงที่น่าสนใจนะครับมีรูปแบบที่น่าสนใจที่สามารถเอามาทำเป็นเพลงหลักได้คือคุณจะทำ Original Song อีกก็ได้นะครับหรือจะทำเป็นเพลงแนว T-Pop K-Pop ก็ย่อมได้หรือจะฉีกไปเลยทำเป็นเพลงลูกทุ่งไหมล่ะทำเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วก็เอามาอยู่ในเพลงหลักเลยนะฮะแต่ว่าแฟนคลับหลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะครับคือถ้าจะทำจริงๆก็ขอให้เป็นผลงานพิเศษดีกว่าอะไรเงี้ยอาจจะเอาไปอยู่เพลงรองก็ยังพอรับได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าจะเอาเป็นเพลงหลักเนี่ยคือไม่ญี่ปุ่นก็ต้อง T-Pop แหละไม่ T-Pop ก็ต้อง K-Pop หรือว่ามันจะมีสัญชาติอื่นไหมล่ะที่น่าสนใจนอกจาก T-Pop K-pop หรือว่า J-Pop J-Idol นะฮะก็อาจจะเป็นเพลงแนวสากลหรือเป็นเพลงสัญชาติอื่นอีกนะฮะที่แบบฉีกไปจากเดิมถ้ายกตัวอย่างเพลงที่เคยทำไปแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณจะมาเว T-Pop ใช่ไหมพูดถึง T-Pop อ่ะก็ต้องมองไปที่เพลงดีอะนะครับเราก็ต้องเรียกว่าเป็น T-Pop นั่นแหละแต่ว่าเพลง Kiss Me เนี่ยที่เป็นซิงเกิลที่ สิบหก ตอนเนี้ยถ้าพูดแบบภาษาทั่วไปก็ต้องเรียก T-Pop แต่ว่าถ้าถามว่าคอนเซปต์จริงๆอ่ะมันคือเพลงแบบไหนก็ต้องบอกว่าเป็นเพลง K-pop นะครับเพราะว่าเราได้โปรดิวเซอร์จากทาง JYP มาทำเพลงให้ด้วยนะครับถึงมันจะร้องเป็นภาษาไทยก็เถอะแต่ว่าสไตล์มันก็คือ K-pop อยู่ดีนั่นแหละถ้าพูดถึงเพลงสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะอ่าเป็นไอดอลญี่ปุ่นจ๋าๆเลย Believers ก็ใช่ครับก็ถือว่าเป็น Original ที่เป็นสไตล์ J-Idol นะฮะก็ต้อง Believers นี่แหละคือฝั่ง BNK เนี่ยสามารถทำเพลงได้หลายแนวแต่ว่าถ้าเรามองไปที่วง CGM48 นะครับวงน้องสาวของ BNK48 สไตล์เพลงเขาจะไม่ค่อยฉีกเท่าไหร่นะฮะเท่าที่เราดูนะครับเราลองไปดูเพลงหลักทุกเพลงที่ผ่านๆมานะครับก็จะเห็นว่ามีสไตล์ญี่ปุ่นล้วนๆเลยนะฮะคือตอนทำ Original Song ใช่ไหมที่เป็นเพลงหลักนะฮะมาลีอย่างเงี้ยซิงเกิลสามก็ถือว่าเป็นไอดอลญี่ปุ่นจ๋าๆเลยนะครับแล้วก็ผสมดนตรีนะฮะความเป็นภาคเหนือเข้าไปด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นการผลักดันเกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยนะฮะสำหรับซิงเกิลมาลีและต้องบอกเลยว่าช่วงซิงเกิลมาลีเนี่ยน่าจะเป็นกราฟสูงสุดของวง ซี จี เอ็ม ด้วยนะอันนี้คือเท่าที่เราติดตามกันมาก็น่าจะช่วงนี้แหละน่าจะยุคนี้แหละที่ถือว่าดังสุดขีดแล้วสำหรับ ซี จี เอ็ม เพลงแนวอื่นที่เป็น original แต่ว่าไม่ได้มีความเป็นญี่ปุ่นก็จะมีเพลงพิเศษอย่างเพลงประกอบภาพยนตร์ใช่ไหมฮะห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องจะมีเพลงไปต่ออ่าเป็นเพลงไปต่อนะฮะแต่ว่าเพลงไปต่อเนี่ยจะเป็นผลงานดิจิตอลที่ไม่ได้บรรจุในซิงเกิลใดแล้วก็ไม่ได้บรรจุในอัลบั้มใดด้วยดังนั้นสำหรับแฟนคลับที่ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงนะฮะเปลี่ยนแนวเพลงไปไปมาๆนะครับคือฉีกขนบธรรมเนียมจากเดิมสำหรับแฟนคลับที่ชอบอะไรแบบดั้งเดิมสไตล์ญี่ปุ่นนะครับหลายๆคนก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนจากการตาม BNK48 ไปเน้นตาม CGM48 มากกว่าก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะว่า CGM48 เนี่ยยังคงรักษาความเป็นไอดอลสไตล์ต้นฉบับมากกว่านั่นเองซึ่งแต่ละคนก็จะมีแนวเพลงที่ตัวเองชอบแตกต่างกันออกไปนะฮะถึงแม้ว่าเราจะเป็นแฟนคลับ สี่สิบแปด มันเหมือนกันแต่ว่าแนวเพลงที่ชอบนะครับมันก็จะมีความหลากหลายนะฮะไม่ได้ปักหมุดไปเลยว่าเฮ้ยจะต้องไอดอลญี่ปุ่นจ๋าๆเท่านั้นเราถึงจะชอบนะฮะสำหรับผลงานเพลงหลายๆเพลงที่ผ่านมานะฮะใน สี่สิบแปด ไทยเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบและแฟนคลับก็ชอบไม่เหมือนกันด้วยแต่ถ้ามองในแง่ธุรกิจล่ะสำหรับ Official เนี่ยก็คงจะต้องดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราจะทำซิงเกิลต่อไปนะครับเราควรจะเน้นเพลงแบบไหนมากกว่าอันนี้มองที่ BNK เป็นหลักนะฮะคือ ซี จี เอ็ม เนี่ยยังไงก็ไม่ฉีกขนบธรรมเนียมมากไปกว่านี้นะฮะเท่าที่เราดูผลงานที่ผ่านมานะครับก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นไอดอลสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนเดิมเลยถ้าจะดูฝั่ง BNK48 เนี่ยเราอาจจะต้องมองที่ยอดขายเป็นหลักหรือเปล่านะครับคือจะดูแค่คำชมอย่างเดียวมันไม่ได้ไงครับมันจะต้องดูว่าเม็ดเงินจริงๆเนี่ยมันเข้ามาขนาดไหนนะครับเราสามารถดูจากยอด pre single ได้ไหมนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่มีผลเท่าไหร่เพราะว่าการ pre single ของแต่ละคนเนี่ยเรา pre เพราะว่า เรา pre ไปฟังเพลงเหรอฮะไม่ใช่ใช่ไหมเพราะว่าเราก็สามารถฟังได้ใน Music Streaming อยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ pre ซิงเกิลก็คือ pre เพื่อที่จะเอาบัตรจับมือ หรือที่เขาเรียกว่า Digital Event Ticket นั่นแหละสำหรับร่วมงานต่างๆอ่ะอย่าเรียกว่าบัตรจับมือเรียกว่า Digital Event Ticket เราก็ต้องการแค่นั้นไม่ใช่เหรอและยอดขายในแต่ละซิงเกิลเนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เหลื่อมกันมาก ขึ้นอยู่กับว่าการใช้งานของบัตรสำหรับงานงานนั้นนะมันน่าสนใจขนาดไหนมากกว่านะถ้าเราดูยอดวิวของ MV ได้ไหมนะฮะอันนี้ก็สามารถดูได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราจะดูว่าเพลงแนวไหนที่มันดีมากๆเลยเนี่ยยอดวิวควรจะต้องฉีกจากเพลงอื่นไปเลยนะครับซึ่งถ้าเราดูผลงานในยุคใหม่นะฮะก็คือนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยยอดวิวที่มันฉีกไปในระดับหลักล้านวิวเนี่ยยังไม่เห็นเลยนะฮะก็เลยตอบยากเหมือนกันว่าทำเพลงแบบไหนที่ว่ามันดีจริงๆนะก็จะได้ไปเน้นทำแบบนั้น ก็มาดูเพลงที่เด่นๆนะครับที่น่าสนใจไปดูฝั่งคาร่าฝั่งคาร่าที่มีสมาชิก BNK นี่แหละเพลง Miracle นะครับที่หลายคนชอบนะครับตอนนี้ปล่อยมา ห้า เดือนกว่าๆยอดวิวเกิน แปดแสนสี่หมื่น วิวไปแล้วนะครับถามว่าเยอะไหมก็ลองพิจารณาดูนะฮะอันนี้ ห้า เดือนแล้วนะครับสำหรับเพลง Kiss Me นะฮะณตอนนี้ก็เกิน หกแสนสองหมื่น วิวไปแล้ว ซึ่ง MV เนี่ยปล่อยมาในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะฮะผ่านมาประมาณ สอง เดือนได้มาประมาณนี้ถามว่าเยอะพอหรือยัง แล้วก็ไปดูเพลงในปีที่แล้วครับ สองพันยี่สิบสาม เพลงฝั่ง BNK48 ที่ถือว่าทำยอดวิวได้เยอะนะฮะและน่าจะเยอะที่สุดด้วย ก็คือซิงเกิลที่ สิบสี่ สัญญานะนี่แหละตอนนี้ยอดวิวนะครับก็เกิน แปดแสนสี่หมื่น วิวไปแล้วนะครับดังนั้นถ้าเทียบยอดวิวนะฮะสัญญานะกับ Miracle เนี่ยก็พอๆกันเลยนะเนี่ยแต่สัญญานะนี่เขาปล่อยมาตั้งแต่ สิบแปด มิถุนายนแล้วนะครับนานแล้วนะฮะหลายเดือนปล่อยมา สิบ เดือนแล้วคือจะพูดว่าที่คนมาดูเพลงนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะสัญญานะเนี่ยเพราะว่าเป็นเพลงสุดท้ายของเฌอปรางด้วยหรือเปล่านะฮะก็อาจจะไม่ใช่เหตุผลนี้เหตุผลเดียวนะครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่จังหวะสนุกด้วยนะฮะและ MV เนี่ยก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะมาเรียงร้อยต่อกันคือใครที่คิดถึงการตาม BNK48 ที่ผ่านๆมานะฮะก็สามารถมาดูเพลงสัญญานะได้นะก็มีเรื่องราวดีๆนะฮะสนุกสนานใน MV ตัวนี้แล้วก็มันเป็นเพลงสไตล์ J-Pop ด้วยนะเป็นเพลงจังหวะสนุกๆนะครับผสมกับความเป็นวงโยธวาทิตหลายๆคนก็ชอบนะครับแต่ที่เราดูเพลงที่เรายกตัวอย่างมาใช่ไหม Miracle หรือว่า Kiss Me หรือว่าสัญญานะเนี่ยก็เป็นเพลงในยุคหลังๆแล้วนะเป็นยุคหลังๆของ BNK แล้วมันก็พอสรุปได้ว่าถ้าคุณอยากจะลุ้นในการทำเพลงให้ยอดวิวสูงๆนะครับก็คงจะเน้นเพลงที่เป็น Original Song แล้วล่ะเพลงที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยมันคือเพลง Original Song ทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะคือการทำเพลงเนี่ยจะได้ยอดวิวเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าถ้าจะลุ้นให้ได้ยอดวิวเยอะยังไงก็ต้องทำเพลง Original ออกมานะฮะทำขึ้นมาเองคิดขึ้นมาเองนะครับไม่ต้องใช้เพลงแปลนะฮะมันยังพอมีลุ้นมากกว่าแต่บอกเลยว่าถ้าเกิดทางวงเนี่ยไปเน้นทำอะไรที่เป็น Original เยอะเกินไปใช่ไหม ก็อาจจะไม่ถูกใจแฟนคลับบางกลุ่มที่บอกว่าถ้าทำแต่เพลง original เนี่ยเราก็จะเสียตัวตนของเราไปเรื่อยๆนะฮะเราเป็นวงที่ซื้อแฟรนไชส์มาจาก สี่สิบแปด นะอย่าลืมทำอะไรก็ต้องคิดถึงบ้านเกิดของเราด้วยนะฮะที่เราไปซื้อแฟรนไชส์เข้ามาแต่อันนี้ผมถามหน่อยว่าเราควรจะเลือกเพลงไหนล่ะที่เอามาแปลจากทางวงพี่เพลงไหนที่จะสามารถเอามาทำแล้วยอดวิวได้สักหลักล้านขึ้นไปนะฮะเราเอาเพลงอะไรมาทำดีล่ะมันก็ตอบยากใช่ไหมเพราะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยเราก็เห็นความพยายามของทางวงในการทำผลงานเพลงนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักนะเพราะว่ายอดวิวก็ดูน้อยเหลือเกินนะครับต่อให้จะปรับรูปแบบการตลาดหรือว่าเปลี่ยน timing ในการปล่อย MV นะครับมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากเพราะเราต้องยอมรับว่าเพลงแปลจากญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ใช่ของใหม่อีกต่อไปแล้วนะครับการเอาเพลงวงพี่มาแปลเนี่ยมันก็คือการเอาของเก่านำมาทำเป็นของใหม่ซึ่งแน่นอนว่ายังไงก็ขายได้เฉพาะกลุ่มเท่านั้นถ้าจะไปขายตลาด mass นะครับในกลุ่มคนที่ไม่ใช่แฟนคลับ BNK แล้วเขาจะเข้ามาฟังเพลงอะไรแบบนี้บอกเลยว่ายากมากนะครับถ้าเกิดยังใช้เพลงแปลอยู่แต่ว่าถ้าเกิดคุณทำเป็น original เนี่ยสไตล์เพลงคุณมีให้เลือกหลายแบบมากๆจะทำ T-Pop ก็ได้ K-Pop ก็ได้หรือจะทำสไตล์ญี่ปุ่นก็ได้นะครับทำเป็นสไตล์ไอดอลหรือว่าเป็นป๊อปอะไรปกติก็ทำได้ซึ่งยอด pre single ก็ไม่มีผลด้วยไม่ใช่ว่าคุณทำเพลงแนวนึงแล้วคนจะ pre น้อยแบบน้อยเวอร์ๆเลยมันก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าคนก็ซื้อเพื่อเอา ticket ไปหาโอชิตัวเองอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ไม่มีผลเท่าไหร่ที่เราคุยกันเนี่ยคือเราเน้นเกี่ยวกับยอดวิวของ MV มากกว่านะฮะว่าเพลงแบบไหนดีที่จะลุ้นยอดวิวที่เยอะได้ก็ต้องเป็นเพลง original ไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวไหนก็น่าเสี่ยงเอามาทำหมดเลยครับถ้าเป็นเพลง original นะฮะถ้าเกิดเราต้องการฟังเพลงที่เป็นเพลงแปลจากญี่ปุ่นนะครับทาง CGM48 นะก็เป็นตัวเลือกที่ดีเป็นทางเลือกที่ดีในการเสพผลงานแบบดั้งเดิมนะครับก็ยังมีให้ฟังอยู่แน่ๆและ BNK48 เนี่ยเขาก็คงไม่ได้ทิ้งความเป็นวงพี่นะไม่ได้ทิ้งความเป็นเพลงแปลก็คงจะมีเอามาทำบ้างแต่ว่ายุคหลังๆเนี่ยก็จะต้องสลับนะฮะเป็นเพลงแปลบ้างเพลง original บ้างนะฮะหรือว่ายุคหลังๆอาจจะต้องเน้นเพลง original เยอะหน่อยถ้าเรามองว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องเน้นความอยู่รอดของวงเป็นหลักนะครับทางวงก็จะต้องปรับตัวแหละต้องทำอะไรใหม่ๆนะฮะซึ่งเราก็บอกไปแล้วนะครับว่าเราจะมีวง CGM48 อยู่ที่รักษาความเป็นดั้งเดิมเอาไว้และถ้าไปดูฝั่งวงพี่นะครับไปดู เอ เค บี สี่สิบแปด อย่างเงี้ยเขาก็พยายามปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแนวเพลงให้มันหลากหลายมากขึ้นนะครับเขาก็ไม่ได้ทำแต่แนวเดิมๆในปัจจุบันเนี่ยก็มีแนวเพลงที่หลากหลายกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะสำหรับ เอ เค บี สี่สิบแปด ฝั่ง BNK สี่สิบแปด ก็ต้องปรับตัวนะครับอาจจะทำสลับกันไปก็ได้นะครับเป็นเพลงแปลบ้าง original บ้างนะฮะเพื่อลุ้นยอดวิวให้มันสามารถทะลุหลักล้านให้ได้และเราก็มีรูปแบบการทำเพลงที่น่าสนใจนะถ้าเกิดว่าจะเอาไปลองทำก็สามารถทำได้นะฮะคือเราดูอย่างซิงเกิลล่าสุดใช่ไหม Kiss Me นะครับคือเพลงมันก็เต้นสนุกดียอมรับว่าเป็นเพลงที่จังหวะสนุกเต้นสนุกนะฮะจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเพลงแนวเกาหลีเนี่ย Official เอามาทำโดยที่ เลือกเซมเองไม่ต้องมาจาก จี อี แล้วเพราะว่าเซมที่เลือกมาจากงาน จี อี เนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากการคัดเลือกอะไรเลยใช่ไหมไม่ได้ดูว่าเอ้ยน้องคนเนี้ยเหมาะกับตำแหน่งไหนในเพลงควรจะยืนตรงไหนดีมันไม่ได้มีการคัดเลือกอะไรเลยจะเป็นยังไงถ้ามีการทำเพลงสไตล์เกาหลีอีกครั้งหนึ่งที่เป็นเซมจาก Official เองนะครับจะน่าสนใจขนาดไหนมันก็สามารถสร้างความแตกต่างได้นะครับและถ้าเราไปดูเพลงจากฝั่งเกาหลีจริงๆเนี่ยเราไปดูเพลงจากวงที่เขามีชื่อเสียงมากๆนะครับไปดูหลายๆวงเลยก็จะมีเพลงอีกหลายรูปแบบมากๆที่สามารถเอา inspiration จากตรงนั้นนะเอามาทำเป็นเพลงฝั่งเราก็ได้และทาง BNK เองเนี่ยก็เพิ่งทำเพลงสไตล์ K-pop ครั้งแรกเท่านั้นเองนะฮะในครั้งต่อไปก็สามารถทำอีกได้แล้วก็ไปดูว่ามันมีรูปแบบเพลงที่มันน่าสนใจแบบไหนอีกนะฮะเราก็ลองไปศึกษาดูงานจากวงที่เขาแบบดังๆอะไรเงี้ยคือมันก็คงไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นการก๊อปปี้อะไรขนาดนั้นหรอกนะครับเราก็สามารถไปดึงโปรดิวเซอร์ที่เขาเก่งๆมาช่วยทำเพลงให้ก็ได้นะยังไงเพลงที่ทำเนี่ยก็มีความใหม่อยู่แล้วนะครับดูอย่างฝั่งคาร่าอย่างเงี้ยก็ได้คุณบีร็อกมาช่วยทำเพลงให้นะครับก็ถือว่าทำผลงานไว้ได้ดีมากๆนะครับสำหรับคาร่าแนวเพลงที่น่าสนใจรูปแบบอื่นนะครับก็ลองดูสไตล์อย่างไลร่าคาร่าอย่างเงี้ยมันก็คือเพลงสไตล์สากลใช่ไหมครับอ่าเราลองเอาเพลงสไตล์สากลแบบนั้นน่ะเอามาทำเป็นซิงเกิลฝั่ง BNK บ้างสิอันนี้เราก็ยังไม่เคยเห็นเลยถูกไหมฮะมีเพลงที่น่าสนใจเยอะมากนะเพลงจากไลล่าเดิมนะฮะเป็นเพลงที่เน้นความเป็นสากลนะฮะก็น่าเสี่ยงทำเหมือนกันถ้าเกิดเอามาทำได้จริงๆเนี่ยโอ้โหสไตล์เพลงก็จะดูมีความเท่นะฮะเต้นสนุกเหมือนกันนะฮะน่าสนใจด้วยนะครับซึ่งเราก็จะเรียกว่าเป็นเพลง T-pop นั่นแหละนะครับถึงมันจะมีความเป็นสากลขนาดไหนก็เถอะนะครับถ้าเกิดจะขายในตลาดเพลงบ้านเรานะไปดูอย่างเพลงตะตอนยอน Hurry Up ก็ได้นะฮะไวร่านะฮะก็ดูสนุกน่าสนใจก็ลองเอาเพลงอะไรแนวๆนี้มาทำเป็นเพลงหลักฝั่ง BNK โฟร์ตี้เอท ดูก็ได้นะครับแต่ถ้าจะทำเป็นเพลงสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นเอามาทำเป็น original นะครับเราก็ทำมาแล้วหลายเพลงนะครับทำแบบ Believers ก็ได้นะครับก็เป็นเพลงไอดอลจ๋าๆเลยนะฮะหรือว่ามีความเป็น J-pop หน่อยนะฮะใส่ความสนุกสนานเข้าไปก็จะเป็นเพลงแบบสัญญานะอย่างเงี้ยคุณจะทำอีกก็ได้ครับแต่ว่าเพลงสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ทำมาหลายเพลงแล้วก็ต้องดูว่าทางวงเนี่ยเขาอยากจะเน้นความเป็น T-pop ไหมล่ะหรือจะดันเกาหลีไปเลยอีกสักทีนึงนะฮะสากลก็ได้นะครับเป็นแบบอินเตอร์นะครับมีโปรดิวเซอร์จากทางฝรั่งอะไรเงี้ยมาทำเพลงให้โอ้โหมันจะสนุกขนาดไหนใช่ไหมทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะครับก็เป็นแนวทางว่าถ้า BNK โฟร์ตี้เอท เนี่ยอยากจะอยู่รอดในวงการเพลงต่อไปนะครับไม่ใช่ทำมาเฉพาะกลุ่มนะฮะหรือว่าให้คนนอกเข้าแซวว่า BNK โฟร์ตี้เอท เป็นวงที่ไม่เน้นเพลงนะครับเป็นวงที่เน้นกิจกรรมอย่างเดียวนะครับคุณก็ต้องปรับตัวครับ Official ต้องทำอะไรใหม่ๆครับไม่ต้องยึดติดกับอะไรเดิมๆนะฮะลืมความสำเร็จเก่าๆไปเถอะนะครับคือเรื่องมันเก่าไปแล้วเรื่องมันผ่านไปแล้วนะฮะตอนนี้คุณจะต้องนับหนึ่งใหม่แล้วก็อย่าไปติดกับดักเรื่องที่ว่า เราเป็นวงที่ซื้อแฟรนไชส์มาจาก สี่สิบแปด นะเราจะไม่ move on จากอะไรเดิมๆอย่างเงี้ยยุคนี้มันต้องปรับตัวจริงๆครับไม่งั้นก็ไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะครับอย่าลืมว่าตอนนี้ไม่มีรุ่นหนึ่งไม่มีรุ่นสองแล้วนะฮะรุ่นหนึ่งตอนนี้เหลือสัจจังคนเดียวรุ่นสามรุ่นสี่และรุ่นห้าจะพาวงไปได้ไกลขนาดไหนนะฮะการทำเพลงก็ถือว่าเป็นตัวแปรหลักที่สำคัญมากๆที่จะต้องจริงจังนะครับเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ทุกๆคนเห็นว่าน้องๆ member ของเราเนี่ยมีศักยภาพมากพอที่ใครจะมาดูถูกเราไม่ได้สุดท้ายนี้คุณผู้ชมมองว่าถ้า BNK48 อยากจะทำเพลงให้มีคนมาฟังเยอะๆนะครับควรจะทำเพลงในรูปแบบไหนหรือว่าอาจจะต้องใช้การตลาดแบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ